สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Monalisa Alisha อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวมาส์กหน้าตัวหนึ่งนะคะ เป็นมาส์กหน้าที่เรียกว่าชอบใช้นะคะในช่วงนี้เลยเพราะว่าเราติดใจครีมแล้วก็พวกผลิตภัณฑ์ของเขาในช่วงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ช่วยเสริมชั้นผิวนะคะก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะนะคะ สิ่งที่เราจะมารีวิววันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยจ้า Real Barrier นะคะ ตัวนี้เป็นมาส์กนะคะ ทั้ง 4 สูตรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดให้ฟังทีละตัวนะคะ รวมทั้งบอกว่าเราประทับใจแล้วก็ปลื้มสูตรไหนมากที่สุดนะคะ ไปฟังกันเลย ก่อนที่จะไปพูดถึงมาส์กแต่ละสูตรนะคะ ก็จะขอเท้าความก่อนว่าผลิตภัณฑ์ในเครือของ Real Barrier เนี่ย มันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของสิ่งที่ช่วยเสริมชั้นผิวแข็งแรงนะคะ ฉะนั้นในมาส์กทั้ง 4 สูตรเนี่ย ก็จะมี MLE นะคะ มันเป็นเทคโนโลยีหรือเอกสิทธิ์เฉพาะตัวของ Real Barrier นะคะ ที่ใส่ลงมาด้วยช่วยเสริมสร้างชั้นผิวนะคะ ของเราเนี่ยให้มีความแข็งแรงนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่สูตรหนึ่งเลยนะคะ สูตรหนึ่งที่เราจะพูดถึงนะคะจะเป็นตัวสีชมพูตัวนี้นะคะ มีชื่อสูตรว่า BHA Acne Mask ตัวนี้เราจะบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้อะไรเยอะมากนะคะว่าปัจจุบันนี้หน้าก็ไม่ได้เป็นสิวอะไรเยอะมาก BHA เนี่ยมันจะช่วยลดความมันบนผิวด้วยนะคะ แล้วก็ยิ่งใส่ 3T มาด้วยนะคะ มันก็ช่วยปลอบประโลมผิวนะ แล้วก็เสริมสร้างชั้นผิวให้แข็งแรงนะคะ ตัวนี้ถ้าใครเป็นสิวนะคะ ก็อยากจะให้ไปลองดูนะคะสำหรับเจ้าตัว BHA Acne Mask ตัวนี้นะคะ ตัวถัดไปนะคะจะเป็นรุ่นซองสีเขียวตัวนี้เลยนะคะ มันชื่อรุ่นว่า Cica Calming Mask จากชื่อเนี่ยก็ดูรู้แล้วว่ามันจะมีให้ความที่แบบว่าเรียกอะไร เย็นสบายผิว มีความคลามผิวช่วยลดอุณหภูมิของผิวเนี่ยได้ดีนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งแล้วก็มีความระคายเคืองจากความแห้งของผิวนะคะ เวลาที่เราผิวแห้งเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกว่าผิวมันดูระคายเคืองมันดูคันน่ะ คนที่ผิวแห้งน่าจะรู้ดีนะคะ ว่าแบบบางทีมันจะคันๆหน้า ซึ่งตัวนี้นะมันก็จะมีสารสกัดจากใบบัวบกแล้วก็ตัวมาเดคาโซไซในการที่จะช่วยปลอบประโลมผิว ตัวนี้รู้สึกว่าเวลาใช้จะมีความรู้สึกแบบเย็นๆที่ผิวดีนะคะ รู้สึกว่ามันลดความคันบนผิวได้ดีอะซึ่งตัวนี้เราก็เป็นตัวที่ชอบมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราใช้ครีมพวกสิวอยู่อะไรเงี้ย บางทีหน้ามันก็จะมีความแห้งความระคายเคืองอะไรเงี้ย ก็จะชอบใช้ตัวนี้นะคะ ก่อนนอนหรือไม่ก็ก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ ตัวถัดไปก็จะเป็นรุ่นซองสีฟ้าตัวนี้นะจ๊ะ ชื่อรุ่นว่า Pore Purifying Mask ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยลดความมันส่วนเกินบนใบหน้าช่วยกระชับรูขุมขนสารสกัดจาก hazel และ zinc ซึ่ง zinc เนี่ยมันก็จะเด่นในเรื่องของพวกรูขุมขนแล้วก็การควบคุมความมันบนใบหน้า ซึ่งตัวนี้มันก็จะเหมาะกับคนที่หน้ามัน เพราะว่าคนที่หน้ามันเนี่ยบางทีรูขุมขนเนี่ยมันก็จะมีความกว้างก็จะช่วยในเรื่องของขนนะคะ กระชับสำหรับสีสุดท้ายนะคะ ก็เป็นคนที่ อยากได้ความกระจ่างใสนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลย VC Brightening Mask ตัวนี้นะมันจะเป็นรุ่นที่หลังอย่างวันนี้ที่เราถ่ายคลิปเราก็ใช้เป็นรุ่นนี้นะคะ หลังมาร์กมันก็จะดูหน้าแบบดู bright นิดนึงนะ เพราะว่าตัวนี้มันมีวิตามินซีแล้วก็ไนอาซินามายก็คือจะบอกว่าไนอาซินามายมันก็ช่วยลดการระคายเคืองเนาะแล้วก็ช่วยเสริมสร้างชั้นผิวให้แข็งแรงอยู่แล้ว บวกกับเทคโนโลยี MLE ของเขาแล้วด้วยเนี่ยมันก็ยิ่งเสริมสร้างชั้นผิวให้แข็งแรง เอาจริงๆนะวิตามินซีมันก็อะไรที่เป็นแบบ basic basic นะ แต่ว่าไอ้ตัวที่ใส่ลงมาที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นพวกไนอาซินามายอะไรเงี้ยมากกว่าเนาะ มันก็จะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสนะ แล้วก็ลดการระคายเคืองผิวได้ดี ลอกแผ่นมาร์กมาเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยมันดู bright แล้วก็มีความกระจ่างใสนะคะ ก็จะชอบเอามามาร์กเขาเรียกว่าก่อนที่จะแต่งหน้านะคะในตอนเช้าไปทั้ง 4 สูตรเนี่ยนะคะ ตัวที่เราชอบหรือว่าสูตรที่เราชอบมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นลูกเขียวกับสีส้มตัวนี้นะคะ เพราะว่า ตอนนี้ผิวเราแห้งนะ เราก็จะชอบอะไรที่มันให้ความชุ่มชื้นนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาแต่งหน้าเนี่ย ผิวมันจะได้ไม่ดูแบบว่าแห้งๆลอกๆด้วย แล้วก็ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใสนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ใช้ตัวนี้มาร์กด้วยเนอะก่อนที่จะมาอัดคลิปตัวนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจทั้ง 4 ตัวนี้เราซื้อที่วัตสันนะคะ มันเป็นช่วงโปรนะคะ เราซื้อมาได้ในราคา 49 บาทสำหรับข้อสงสัยในคลิปก่อนหน้าที่เราเคยทำไว้ จะมีคนถามนะคะว่ามาร์กเนี่ยใช้ได้ทุกวันไหมใช้ตอนไหน แล้วก็ควรจะล้างหน้าออกไหมสำหรับการมาร์กหน้านะคะ ด้วยแผ่นชีตมาร์กเนี้ยสามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยแบบดูดีดูฟูขึ้นอะมันเป็นการบำรุงที่ล้ำลึกมากกว่าการทาครีมทั่วไปนะ เคยไปอ่านทวิตเตอร์หนึ่งอ่ะเขาบอกว่าให้ลง essence หรือเซรั่มลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยแผ่นมาร์กพวกเนี้ย มันจะช่วยแบบว่าให้บำรุงลึกเข้าไปอีกอ่ะแต่เราก็ยังไม่ได้ลองทำสักทีนะ แต่เขาบอกว่าการที่เรามาร์กหน้าบ่อยๆ มาร์กทุกวันได้ยิ่งดีเนี่ย มันจะทำให้ผิวเราเนี่ยดูดีขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดเจนนะคะ อย่างที่เราเคยเห็นแบบอย่างพี่ทรายเจริญปุระอย่างเงี้ยทำ challenge แบบมาร์กหน้า 7 วันติดต่อกันอะ ผิวมันก็ดูดีขึ้นจริงๆนะ คือมันเหมือนกับการได้รับการบำรุงที่พิเศษนิดนึงนะคะ ซึ่งการมาร์กหน้าทุกวันนะคะ ไม่ได้มีผลเสียอะไรเลย นอกจากเปลืองเงินนั่นเองนะคะ ใครที่แบบว่าไม่ได้มีงบอะไรมากมายน้องนักเรียนนักศึกษานะคะก็สามารถลองสูตรนี้ได้นะ เพราะว่าเราคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีต่อผิวทำให้ผิวแข็งแรงด้วย แล้วก็ตอบโจทย์สำหรับปัญหาสีสภาพผิวที่เขาเลือกแล้วก็คัดสรรมาให้เลยนะคะ และข้อต่อไปนะคะมาร์กหน้าเสร็จแล้วนะคะควรจะล้างออกไหมเวลาที่เรามาร์กเสร็จเราไม่ล้างออกแบบนวดนวดให้ซึมอะเราครีมกันแดดลงแบบ มอยเจอไรเซอร์อะไรเงี้ยบางทีมันมีความรู้สึกว่าไม่เข้ากันกับครีมกันแดดที่เราใช้อยู่อะ ของ Real Barrier เนี้ยเราใช้แล้วเราไม่เป็นนะ ก็หลังจากมาร์กหน้าเสร็จเนี่ยเราก็ ลอกมาร์กหน้าออกใช่ไหมแล้วเราก็นวดนวดนวด essence เนี่ยให้มันซึมเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทาครีมบำรุงหรือว่าแต่งหน้าอะไรได้ปกติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น มาร์กตอนเช้าหรือว่ามาร์กก่อนนอนเนี่ยก็คือแบบนวดนวดนวดให้ essence เนี่ยมันซึมเข้าสู่ผิวแล้วก็บำรุงอะไรเงี้ยได้ตามปกติเลยนะคะ ยังไงก็วันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ